สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> FC ทุกท่านนะครับ โอ้โห ช่วงที่ผมไลฟ์สดขายของใน FC ครับ โอ้โห ใหม่ชาละวันนะครับ โพสต์รัวๆนะครับ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วครับ FC ครับ ซึ่งเป็นโพสต์ โอ้โห FC ครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านข่าวเรื่องนี้สิครับ เรื่องนี้น่าสนใจครับ ซึ่งมีการโชว์ภาพนะครับ มีการโชว์ภาพสิครับนะ เรื่องนี้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติฐานขึ้นมา สมมติขึ้นมา แต่ในเพจเขาอะนะครับ ลงไว้เนี่ยค่อนข้างที่เป็นข้อมูลจริง แต่เราก็มาดัดแปลงเอานะครับ ดัดแปลงเอาบางส่วนบางอย่าง นะครับสิครับ โอ้โห งานนี้ครับสิครับ เอาอีกแล้วครับ มีการโพสต์นะครับ โอ้โห ผมบอกแล้วว่าอย่าเล่นกับเพจใหม่ชาละวันนะครับ จระเข้ได้ล้อมคุณไปหมดแล้วนะครับ สมเสร็จนะครับ คนเดิมไปไหน <coughs> คนเดิมมันหายไปแล้ว รวยแล้วไง คือรวยแล้วก็เลยหายไปแล้ว คนเดิมหายไปแล้วนะ คนเดิมไม่อยู่แล้วหายไปแล้ว เพราะว่ารวยขึ้นแล้ว ก็คือสมเสร็จคนเดิมหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ วันที่ 22 เดือน 12 ปี 63 สมเสร็จโพสต์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยซื้อผ้า โอ้โห โพสต์ขอบคุณ ทุกวันนี้ไม่เห็นขอบคุณ ไม่เห็นโพสต์ขอบคุณเลยนะ ก็แปลกเนาะ หรือว่าเขาเห็น FC เป็นวัวเป็นควายแล้วก็ไม่รู้เนาะ เพราะทุกวันนี้ก็ไม่เห็นเขาโพสต์เนาะ ขายของมา 2 เดือนได้วัวมาสองตัว พร้อมตั้งท้อง ขายของมา 2 เดือน ได้วัวมาสองตัว โอ้ยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะ วัวสองตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะ เมื่อปีนั้นนะ เมื่อปีช่วงนั้นนะ สองตัว ขายของ 2 เดือนได้วัวสองตัวนี่ก็ไม่ธรรมดานะ แล้วที่ไม่ได้ขายของล่ะ แล้วที่เขาโอนให้ฟรีๆล่ะ <coughs> แล้วที่เขาโอนให้ทำบุญล่ะ แล้วที่เขาโอนให้ ไปไหนล่ะ ไม่เห็นออกมาขอบคุณบ้างล่ะ ทำไมไม่ออกมาขอบคุณหน้าไลฟ์สด ขอบคุณพี่นี่นะครับที่โอนตังค์ให้ ทำไมไม่เห็นขอบคุณนะ โถ่เอ้ยนะครับนะ ได้วัวสองตัว คนขายก็ขายให้ราคาพิเศษ เงินที่ได้มาจากความเมตตาและสงสารยังจำได้ไหม โอ้ นางจำไม่ได้หรอก สมองนาง นางเป็นความจำสั้น เขาเรียกเป็นโรคอะไรเนาะ จำไม่ได้ คือสมาธิสั้นน่ะ คือเขาไม่ค่อยจำอะไรหรอกใหม่ อันนี้ตอบแทนให้เลยก็ได้ <coughs> เขาไม่ค่อยจำหรอก นะครับ คือพี่คนนี้ครับนะจะจำก็เฉพาะคนที่โอนให้แล้วก็เราจะโอนให้วันต่อวันเขาลืมแล้วคือตอนนี้ยังจำได้อยู่แต่หลังจากที่โอนให้แล้วก็ลืมแล้วไม่จำแล้ว อ่ะ ไม่สนใจด้วยแถมยังไปด่าเขาด้วยนะ ตัดภาพมาทุกวันนี้ <coughs> เมื่อมีครบทุกอย่างแล้วบ้านรถที่ดินวัวแพะ และขายของออนไลน์ สมเสร็จในวันนั้นหายไปไหนหายไปแล้วขึ้นเขาหายไปแล้วตอนกลางคืนยังแอบขึ้นเขาเลย ตอนกลางคืนยังแอบขึ้นเขาเลย ใช่ปะ หายขึ้นเขาไปแล้วใหม่ตอบแทนใหม่ให้หายขึ้นเขาไปแล้ว นะครับ คือ คนเดิมมันช่วงนั้นมันคือช่วงนั้นก็ต้องทำตัวน่าสงสารก่อน เพื่อให้คนโอนตังให้ไงใหม่ เข้าใจปะก็ทำตัวให้ อันนี้ผมคุยกับใหม่นะ เหมือนทำตัวให้สังคม รู้ว่าตัวเองสูญเสีย ตัวเองเสียนู่นเสียนี่แล้วยัง ยากจนต้องการ ความช่วยเหลืออีกมากมายก็เลยทำตัวน่าสงสาร นะแต่ทุกวันนี้เวลามีครบแล้วก็เหมือนวัวลืมตีนอ่ะอันนี้ตอบให้นะ อันนี้ตอบให้เลย เหมือนวัวลืมตีนอ่ะเดินไปไหนลืมตีนอ่ะต้องกลับมาเอาตีนตัวเองอ่ะบางทีอ่ะนะ ลืมตีนไม่ว่านะครับเผลอลืมลูกไว้บนเขาอีกด้วยไม่รู้นะนี่ผมไม่รู้นะ นะครับนะ เผลอลืมลูกไว้บนเขาเลยด้วยนะ นะ <coughs> ไม่รู้หรือเปล่านะครับนะอันนี้ไม่ทราบนะ ถ้าเผื่อลืมลูกไว้บนเขาด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้ติดตาม วันนี้เธออาจจะมีทุกอย่างครบ แต่สิ่งที่หายไปคือครอบครัวและมิตรที่แท้จริงใจ มิตรแท้ ที่จริงใจ ครอบครัวมันเป็นเวรกรรมใหม่เชื่อเรื่องเวรกรรมปะ คือ ครอบครัวที่หายไปก็เป็นกรรมกรรมจากตัวเอง กรรมจากตัวเอง แล้วก็ เพื่อนมิตรที่หายไปเนี่ย <coughs> ก็เป็นคำเพราะจากปากตัวเองคนที่มีพระคุณเขาอย่างหนูนาเนี่ยเยอรมันหรือหลายๆคนเนี่ย จันสีพวกนี้อาจารย์ซิกอาจารย์อิธานพวกเนี้ย หรือพวก 10G พวกเนี้ยหรือพวกคนที่เคยอยู่ด้วยพวกเนี้ย พวกบูมน้อยพวกเนี้ยที่เคยช่วยเหลือคอย support คอยเป็นกำลังใจให้เนี่ย ก็ทำตัวเขาเองใหม่ เขาได้ดีจนเขาลืมหลายๆคนจนระแวงผมว่าไอ้ที่เข้ามาแล้วแบบ เข้ามาเพื่อผลประโยชน์เข้ามาเพื่ออย่างนี้นั่นนั่นคือเขาทำตัวเขาเองเขาระแวงทุกคน ไม่ดูบูมออกมาพูดช่วงนั้นนะโอ้โหเนี่ยที่ตอบใหม่ผมตอบใหม่นะครับ และเพิ่มเติมมาด้วย มิจฉาชีพที่มาลายล้อมกาย เพื่อหวังผลประโยชน์ต่างตอบแทนสมเสร็จภูมิใจไหมจ๊ะ โอ้โห ไอ้ด่างก็ด่าโอ้ยด่าตอบแทน โอ้ภูมิใจไหม ไม่ถามมาตอบหน่อยสมเสร็จสมเสร็จสมเสร็จภูมิใจไหม ฮะ สมเสร็จจะภูมิใจไม่ภูมิใจนี่ผมไม่ทราบ คือพวกมิจฉาชีพทุกวัน <laughs> มิตรภาพที่แท้จริงไม่มีอยู่ข้างไม่มีข้างสมเสร็จแล้ว แต่อยู่ทุกวันนี้คือมิจฉาชีพ <coughs> คบกับใคร คนเขาก็มองว่าคุณเป็นคนแบบนั้นแหละคบกับใครล่ะ คบกับ ไอ้คนขายข้าวแกง คบกับ อีปอบเหลืองอย่างเงี้ย นะ คบกับใครอีกล่ะ หรือไม่มีใครคบแล้ววะ มันก็คบกับอีปอบเหลืองนั่นแหละ ใช่ปะ มันจะไม่มีใครอ่ะ ใช่ปะ <coughs> ทุกวันนี้ไม่มีใครคบแล้ว เพราะอะไรเพราะนางรวยแล้วนางไม่แคร์แล้ว ไม่แคร์ใครหรอก นะ ไม่แคร์ใครแล้ว ทุกวันนี้ ไม่ได้สนหาเหวอะไรแล้วลูกทรงลูกเสีย ไม่ได้สนแล้วมันจะไปสนใจอะไรไม่ ผัวตัวเองที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาใน20 ปีมันยังทิ้งเลย นับภาษาอะไรพวกยูทูบเบอร์ข้างแคมอ่ะ จริงไหม คิดสั้นๆคิดง่ายๆแค่นี้พอ ไอ้ยูทูบเบอร์ข้างแคมผัวยังทิ้งเลย แล้วเผลอทิ้งลูกบนเขาอีกด้วยไม่รู้นะนี่สันนิษฐานเอาสมมุติ หรือเปล่า อย่าไปสนใจอะไรยูทูบเบอร์ข้างแคมออกมาด่าเพื่อทำคอนเทนต์ไปงั้นแหละ ทุกวันในพวกนั้นมีการช่วยขายของหรือเปล่าดูทุกวันนี้มีการช่วยขายของหรือเปล่า ไม่มี ฮะเนี่ยคือคำตอบนะก็ฝากคิดพิจารณา นะอีสมเสร็จ